I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ พบกันอีกแล้วนะคะ ร้านมณฑานะคะ เปิดแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มีนางแบบนะคะสามสาวเลยนะคะ มาอยู่หน้าร้านของเราเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกันทุกอย่างค่ะ เหมือนกันทุกอย่างเป็นชุดเดรสนะคะ ชุดเดรสมีสองแบบนะคะ ทุกคนค่ะชุดเดรสจะมีสองแบบแบบหนึ่งนะคะ ผ่าข้างเยอะๆ อันนี้แบบนี้จะผ่าข้างนิดๆแบบนี้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งผ่าถึงเอวนะคะ เซตนี้นะคะ พิมพาตัดประมาณไซส์ 44 2ใส่ได้นะคะ เป็นงานของทางร้านเรานะคะ แล้วก็เซตนี้นะคะ เซตนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ตัวเสื้อ 46 เลยนะคะกางเกงได้ถึง 38 40 นะคะ เซตกลางนะคะ เราจะมีเซต ใหญ่แล้วก็เซตกลางอีกเซตหนึ่งนะคะ เป็นแขนระบายเหมือนกัน ส่วนเอวกางเกงนะคะ ก็จะ เป็นข้างหน้าเป็นขอบนะคะ ข้างหน้าเป็นขอบข้างหลังยืดได้นะคะ เซตกลางก็จะได้ 34 36 นะคะ ส่วนเซตเล็กสุดนี้ก็จะเป็นไซส์ L ไซส์ M นะคะ ไซส์ L ไซส์ M ก็จะเป็นคอเต่านะคะทุกคนค่ะ คอเต่าแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เวลาใส่นะคะ ทุกคนค่ะตรงจักระแร้ไม่อ้าค่ะ อันนี้รับรองเลยนะคะพี่มณฑาเก็บจักระแร้ไม่อ้านะคะ กางเกงความยาวประมาณ 35 35ครึ่งถึง 36 นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ บางทีมันก็ได้แค่ 35 มันอยู่ที่พี่มณฑาทำขอบนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้ทุกคนก็ต้องถามใช่ไหมคะว่า มณฑา ราคายังไงคะ ราคายังไงคะ ชุดเดรสนะคะ ชุดเดรสชุดแสกนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าลินินโปแลนด์นะคะ เป็นผ้าลินินโปแลนด์พิมพ์ลายเนื้อหนานะคะ ไหลเลยๆหน่อยๆนะคะสำหรับเซตนี้นะคะ เป็นงานของทางร้านเราตัดเองนะคะ เป็นงานของทางร้านเราตัดเองนะคะ พี่มณฑาเอาไมค์ออกไปจากปาก แล้วทีนี้ก็มีปัญหาค่ะ ทุกคนเดี๋ยวขอหนีบไมค์แป๊บหนึ่ง ขอหนีบไมค์แป๊บหนึ่งนะคะสำหรับเซตนี้นะคะพี่มณฑาไม่ได้ใส่ซิปนะคะ ทุกคนขาเป็นเจาะนะคะ ติดกระดุมด้านหลัง ความยาวประมาณ 46 นิ้ว ซึ่งเป็นตัวยาวส่วนผ้าก็เป็นผ้าลินินโปแลนด์เนื้ออย่างดีนะคะ ตัวนี้ก็1นะคะ 190 จะส่งฟรีนะคะ แบบโอนนะคะ เป็นคอกุ้นเก็บ เรียบร้อยแบบนี้นะคะ คอไม่กว้างนะคะ ลูกค้าที่แบบชอบเสื้อผ้าที่คอไม่กว้างก็ ทักมาได้เลยนะคะ ID Line ด้านบนนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะไซส์ 46 แขนระบาย แขนระบายประมาณ 10 นิ้ว 11 นิ้วนะคะ ประมาณนี้ตัวยาวประมาณ 23-24 นิ้วนะคะ ส่วนกางเกงจะเป็นไซส์ใหญ่ 38 40 ใส่ได้นะคะ เสื้อไซส์ 46 เลย รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เราจะมี 2 เซตไซส์กลางคือไซส์ 34 36 นะคะ ไซส์ 34 36 ด้วย เสื้อจะเป็นไซส์ 44 นะคะ แล้วก็เซตนี้จะเป็นเสื้อไซส์ 42 นะคะ ลูกค้า 42 บอกใหญ่ไป ลูกค้าต้องการ 40 บอกได้นะคะ ทางร้านเราแก้ไขให้นะคะ ส่วนเอวกางเกงนะคะ ก็จะเป็นเอวขอบด้านหน้า และเป็นยางยืดด้านหลังนะคะสำหรับไซส์นี้เป็นไซส์เล็กสุดของทางร้านคือ L กับ XL คือ 30 32 ใส่ได้ มันเป็นยางยืดเป็นแบบ free size นะคะ แต่ free size ของเราจะเป็น free size แบบว่าใส่แค่2อะค่ะ ไม่ได้ free size ใส่ตั้งแต่ 28 ถึง 40 แบบนั้นนะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นงาน free size แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าหากใครชอบนะคะ ก็ add ไลน์ด้านบนนี้ได้เลย แล้วก็ทักพี่มณฑามาได้เลยนะคะสำหรับ ชุดนี้พร้อมขายนะคะ สินค้าพร้อมขายนะคะ สินค้ามีแล้วนะคะ พร้อมขายดูตรงนี้นะคะเราม้วนริมเล็ก ๆ น่ารักมาก นี่ค่ะม้วนริมเล็ก ๆ น่ารักมากนะคะ งานอย่างนี้ก็แบบดัดทรง นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะการดัดทรงเนี่ยเขาว่าจะให้มันเก็บทรงนะคะ จะได้สวยจะได้ไม่เห็นหน้าเห็นหลังนะคะ สวยงามประมาณนี้นะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะพี่มณฑาก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามา รับชมจนจบคลิปนะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่มณฑาด้วยนะคะ แล้วนะคะที่สำคัญนะคะ add ไลน์ค่ะ ด้านบนนี้นะคะ หากชอบผ้าลายนี้นะคะ ใกล้สงกรานต์แล้วก็ add ไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็ทักพี่มณฑามานะคะ ID Line @kft1895f นะคะ ทักมาได้เลย มันไม่ค่อยเต็มนะ เดี๋ยวพี่มณฑาออกมาไกลๆหน่อยบางคนมาเดินผ่านไปผ่านมานะ มันก็จะติดคนไปด้วย มันก็จะไม่โอเคใช่ไหม เอาละค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไป สำหรับเซตนี้นะคะพี่ Monta ไม่ได้ใส่ซิปนะคะ ทุกคนค่ะเป็นเจาะนะคะ ติดกระดุมด้านหลัง ความยาวประมาณ 46 นิ้ว ซึ่งเป็นตัวยาวส่วนผ้าก็เป็นผ้าลินินโปแลนด์เนื้ออย่างดีนะคะ ตัวนี้ก็ 1 นะคะ 190 จะส่งฟรีนะคะ แบบโอนนะคะ เป็นคอกุ้นเก็บ เรียบร้อยแบบนี้นะคะ คอไม่กว้างนะคะ ลูกค้าที่แบบชอบเสื้อผ้าที่คอไม่กว้างก็ ทักมาได้เลยนะคะ ID Line ด้านบนนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะไซส์ 46 แขนระบาย แขนระบายประมาณ 10 นิ้ว 11 นิ้วนะคะ ประมาณนี้ตัวยาวประมาณ 23-24 นิ้วนะคะ ส่วนกางเกงจะเป็นไซส์ใหญ่ 38 40 ใส่ได้นะคะ เสื้อไซส์ 46 เลย รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เราจะมี 2 เซตไซส์กลางคือไซส์ 34 36 นะคะ ไซส์ 34 36 ด้วย เสื้อจะเป็นไซส์ 44 นะคะ แล้วก็เซตนี้จะเป็นเสื้อไซส์ 42 นะคะ ลูกค้า 42 บอกใหญ่ไป ลูกค้าต้องการ 40 บอกได้นะคะ ทางร้านเราแก้ไขให้นะคะ ส่วนเอวกางเกงนะคะ ก็จะเป็นเอวขอบด้านหน้า และเป็นยางยืดด้านหลังนะคะสำหรับไซส์นี้เป็นไซส์เล็กสุดของทางร้านคือ L กับ XL คือ 30 32 ใส่ได้ มันเป็นยางยืดเป็นแบบ free size นะคะ แต่ free size ของเราจะเป็น free size แบบว่าใส่แค่2อะค่ะ ไม่ได้ free size ใส่ตั้งแต่ 28 ถึง 40 แบบนั้นนะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นงาน free size แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าหากใครชอบนะคะ ก็ add ไลน์ด้านบนนี้ได้เลย แล้วก็ทักพี่ Monta มาได้เลยนะคะสำหรับ ชุดนี้พร้อมขายนะคะ สินค้าพร้อมขายนะคะ สินค้ามีแล้วนะคะ พร้อมขายดูตรงนี้นะคะเราม้วนริมเล็กๆน่ารักมาก นี่ค่ะม้วนริมเล็กๆน่ารักมากนะคะ งานอย่างนี้ก็แบบดัดทรง นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะการดัดทรงเนี่ยเพราะว่าจะให้มันเก็บทรงนะคะ จะได้สวยจะได้ไม่เห็นหน้าเห็นหลังนะคะ สวยงามประมาณนี้นะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ Monta ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามา รับชมจนจบคลิปนะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ Monta ด้วยนะคะ แล้วนะคะที่สำคัญนะคะ add ไลน์ค่ะ ด้านบนนี้นะคะ หากชอบผ้าลายนี้นะคะ ใกล้สงกรานต์แล้วก็ add ไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก็ทักพี่ Monta มานะคะ ID Line @kft1895F นะคะ ทักมาได้เลย มันไม่ค่อยเต็มนะ เดี๋ยวพี่ Monta ออกมาไกลๆหน่อย มันคนมันเดินผ่านไปผ่านมานะ มันก็จะติดคนไปด้วย มันก็จะไม่โอเคใช่ไหม เอาละค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไป